ค่ะ หลักสูตรสาขาวิชาเอกโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารนะคะ จะเรียนอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียนแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ เอ่อ เรียนในเรื่องของสาธารณสุขศาสตร์ แล้วก็เรียนวิชาของ major ก็คือโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารนะคะ ช่วงปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราจะเรียน basic ก็คือวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ เรียนที่ศาลายานะคะ แล้วพอพอมาปีสองและปีสามก็จะเรียนในเรื่องของสาธารณสุขศาสตร์ ส่วนปีสามแล้วก็ปีสี่เราก็จะลงวิชาของสาขาเอกอะค่ะ เรื่องของโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารนะคะ วิชาของเราในเรื่องของโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารเนี่ยก็จะมีหลายๆส่วนนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันเนาะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของ Basic Nutrition นะคะ ก็คือ โภชนาการพื้นฐานทั้งหลายนะคะ เรียนชีวเคมีนะคะ เรียนเรื่องของโภชนาการในวัยต่างๆนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์การอาหาร เรียน Food Safety อะไรทั้งหลายนะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นเรื่องของวิชา เอกแล้วล่ะค่ะ ก็คือโภชนวิทยาและก็การกำหนดอาหารนะคะ ซึ่งหลักๆเราก็จะเรียนเรื่องของการกำหนดอาหาร เรียนเรื่องของโภชนาการบำบัด เรียนเรื่องของโภชนาการคลินิกนะคะ ซึ่งจะเป็นแก่นหลักนะคะ หัวใจหลักของการที่จะไปเป็นนักกำหนดอาหารค่ะ ส่วนที่สามก็จะเรียนเรื่องของโภชนาการชุมชน หรือ Community Nutrition นะคะ เราก็จะ สามารถจบไปเป็นนักกำหนดอาหารหรือนักโภชนาการได้ด้วย เพราะฉะนั้นนักโภชนาการก็จะทำงานในชุมชน เพราะฉะนั้นก็จะมีเรียนในเรื่องของการดำเนินงาน การวางแผนโครงการ หรือว่าการประเมินผลโครงการทางด้านโภชนาการ นะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของงานวิจัยค่ะนะคะ งานวิจัยเนี่ยเราก็จะมีเรียนเรียนทั้งสัมมนานะคะ เรียนเรื่องของระเบียบวิธีวิจัย แล้วก็มีการทำ Senior Project หรือว่าภาคนิพนธ์ด้วยนะคะ หลักๆก็จะมีเรียนตามนี้ค่ะ เมื่อจบไปนะคะจากการเรียนสาขาวิชาเอกนี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราสามารถเป็นทำอาชีพอะไรได้บ้างนะคะ อาชีพแรกเลยก็คือนักกำหนดอาหารนะคะ ก็คือผู้ที่ทำการกำหนดอาหารในโรงพยาบาลทั้งหลายนะคะ ดูแลผู้ป่วยในเรื่องของอาหารบำบัดโรคทั้งหลายนะคะ อันที่สองก็คือเป็นนักโภชนาการนะคะ นักโภชนาการนี่ก็คือการทำงานในชุมชนนะคะ เป็นทำงานในกลุ่มนะคะ กับประชาชนในกลุ่มใหญ่นะคะ ในในชุมชนต่างๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถ ไปเป็นนักวิชาการสาธารณสุขได้นะคะเพราะว่าเราจบทางด้านสาธารณสุขมานะคะแล้วก็อาจจะไปทำในเรื่องของเอ่อเป็นนักวิชาการนักวิจัยอะไรต่างๆนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้ รวมไปจนถึงการประกอบอาชีพอิสระนะคะตอนนี้ก็คือนักธุรกิจหรือธุรกิจการประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอาหารตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาอาหารหรือพัฒนาอาหารสำหรับเพื่อสุขภาพทั้งหลายนะคะก็เป็นอาชีพที่เป็นนักธุรกิจด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ก็ขอฝากสาขา วิชาเอกโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารเป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะที่มีความน่าสนใจเพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องอาหารกำลังเป็นเทรนด์เลยนะคะการที่เราจะทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะหรือประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยกำลังมาและที่สำคัญก็คือตอนนี้นะคะเรามีพระราชบัญญัติในเรื่องของนักกำหนดอาหารวิชาชีพแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของสามารถจะสอบนะคะ ใบประกอบโรคศิลปะของนักกำหนดอาหารวิชาชีพได้ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะคะมาเรียนสาขาวิชานี้กันได้นะคะ